ครับ มาแป๊บแต่มานะครับผม แสบร้อนในมาก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ แบตจะหมดอ่ะ เอาพอแบงก์ก่อน อยู่ไหน
เตรียมเดินเลย ผมไม่กระเป๋ายิงดูอ่ะ
สวัสดีครับ แบตจะหมดแล้วทุกคนแต่มาสวัสดีทุกคนก่อนวันนี้ เราเจอกันที่ งานนะครับจะบอกว่า ใครยังไม่เข้ากลุ่มปิดรีบเข้านะครับผม เอ่องานที่เราไปทัวร์อีสานครั้งนี้นะครับ หวังว่าจะสนุกสนานแบบเช่นไรแล้วก็งานของอาจารย์ของนางเอกแพรวพราวแสงทองด้วยนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหามามอบความสุขอย่างเต็มที่เต็มอิ่มสำราญเลยนะครับผม มารอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่นะครับมี คุณฮอสซี่แสงทอง
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยไลฟ์สด
นางเอก
มองหาสายจอย
เขาบอกว่ามองหาสจวตอยู่ เพราะว่าเชียงใหม่บินไม่ได้ ตรงนี้
อุดรไปอุดรเชียงใหม่จะปิดแล้วนะ
จริงเหรอ
ล็อกเอ
วันนี้รับบทดูแลนางเอกนะคะเป็นบอดี้การ์ด
ครับผม สุดท้ายแล้วที่ทุกคนถามว่าผมมาไหมวันนี้นี่คือคำตอบนะครับผมมาครับเพราะ ตอนผมมีงานลิเกนางเอกเข้าไป take care ครับผมวันนี้ก็ว่าจะแต่งให้นางเอก
<laughs>
<coughs> แต่จะให้แต่งหรือเปล่าอีกเรื่อง ถ้าแต่งหน้าไม่ได้ก็แต่ง แต่งตัวเลยแต่งตัวไม่ได้ก็แต่ง แต่งคำพูด แต่งคำพูดไม่ได้ก็แต่ง แต่งแต่งตัวเองดีกว่า ร้องได้ดีขึ้นหรือยังครับดีขึ้นบ้างครับแต่ก็ ยังแสบๆอยู่กินอะไรแบบแซ่บๆเผ็ดๆไม่ได้ครับ วันนี้สิบจะไปหาคนหัวใจหน้าเวทีอ๋อครับผม
เตรียมค่ะ เกียรเราอยู่โน่นเตรียมเดิน เขาจะเรา
ทุกคนครับ
แม่ เดินไปด้วยคุยไปด้วย
ผมก็ไม่เคย ตั้งแต่อยู่ยาวอยู่มานี่ไม่เคยไปคอนเสิร์ตที่ยโสนะ
นะ หมายถึง
แค่ตั้งแต่ที่มาเนี่ยมีแค่ไป stream อย่างเดียวเลย stream live
อ่าได้
ยังไม่เคยไปคอนเสิร์ตแต่งานนี้งานของอาจารย์นางเอกนะครับ ผมได้ไปร่วมด้วยซึ่งลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ก็ก็เยอะมากในงานนี้ ทุกคนก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
วันนี้พระเอกจะ walk หลังเวทีไหม วันนี้พระเอก walk หลังเวที walk แบบดูแล walk ดูแล
วอง
เอาต้องมีคนซับเหงื่อบนเวทีไหมเนี่ย วันนี้เราใช้โทรศัพท์ไลฟ์ในกลุ่มนะคะ
ผมกล้าทำอยู่แล้วอาจารย์
เป็นเป็นการแบบ เบื้องหลังจริงๆเลย
เดี๋ยวคนก็เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนจะหาว่าเอ้ยเอาใจไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้สนใจครับก็คงจะทำนะครับ เพราะว่าใจมันอยากทำอ่ะอันนี้พูดจริงๆ เพราะว่าเราต้องนึกถึงตอนที่เราเล่นลิเกนางเอก โอ้แพรวพราวมาดูแลอ่ะ กินน้ำไม่เยอะนะลูกครับผม
คือจะแก้วใหญ่ไปไหนเนี่ย
ฮะ ใช่ <coughs> แล้วเข้าห้องน้ำ วันนี้เรา วันนี้วันนี้วันนี้รับเชิญที่บึงกาฬ บึงกาฬครับผม
เซกา
เอกา
เซกา
เซกา ใจเย็นเด้อทุกคนใจเย็นครับ
เนี่ยที่ตัวอันนั้น อันเลขา
อยากขับเล่นเหรอ
ไอ้เงงงงะ ว่าอันนี้แม่อยู่ไหนกินก่อนเนี่ยกินก่อน บอกก่อนบอกก่อนที่สามบอก
อ่ะแล้วบางคนบอกไม่รู้ว่ากลุ่มปิดเข้าตรงไหนต้องบอกไง
เอาเดี๋ยวปักหมุดให้ ตาเขียวฉัน เดี๋ยวคอมเมนต์ให้เดี๋ยวมัน
เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นภาษาลาวของคุณครับ ผมพยายามอ่าน
พี่น้อง พระเอกวอล์กดูแลพระเอกจะวอล์กดูแลนางเอกนะคะ
ครับผม
ตอนนี้สมาชิกในกลุ่มหนึ่งพันหกร้อยนะคะ
หนึ่งพันหกร้อย
หนูบอกว่าเขาไลฟ์เนี้ย ให้เขาเอาสมาชิกให้ถึงสองพัน
ทุกคนช่วยผมหน่อยได้ไหมเขาท้าผม เขาบอกว่าเนี่ยวอล์กครั้งที่แล้วอ่ะก็คุณมีเวลาแต่นี่ไม่มีเวลาผมบอกได้แต่ผมจะไลฟ์แล้วทุกคนครับงานนี้นะเป็นงานที่ผม ผม take care นางเอกผมไปดูแลนางเอกทุกคนอย่าให้แพ้อย่าให้น้อยหน้าครั้งที่แล้วที่นางเอก เอานี้ว่าเอานี้ดีกว่าใครเข้าในกลุ่ม ผมก็กล้าทำโดยที่ไม่ได้สนแคร์ข้างนอกแต่จริงๆก็ไม่ได้สนแคร์ข้างนอกอยู่แล้วในทุกๆเรื่องของชีวิตผมอะเพราะว่าผมก็คือมนุษย์คือคนคนหนึ่งที่
เท่าไหร่แม่
มีสภาพจิตใจปกติ บางที
ฮะ
เราชอบแบบนี้เราทำแบบนี้แล้วเรารู้ประมาณตัวเอง แล้วเรารู้ว่าเราทำด้วยตัวเองเราเราปฏิบัติด้วยตัวเองเราก็
ขึ้น
ทำให้มีความสุขพอ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็เป็นความสุขที่ผมอยากมาเหมือนกันจริงๆผม อยากอยากมาเออผมก็อยากมาคือ เมื่อคืนก็ไปเล่นลิเกมาแล้วก็เลยบอกว่าวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาด้วย แต่บอกล่วงหน้าไว้แล้วล่ะ นะครับเพราะว่าเราจะได้ไปงานต่อเลย เพราะเรามาภาคอีสานอยู่แล้วไงวันนี้ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิด ทุกคนรีบเข้าไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ ผมจะจะไปเป็นผู้จัดการส่วนตัว ให้เลยดีกว่า ยิ้มมาละ
เอาก็ยิ้มไง มีบอดี้การ์ดส่วนตัวบนเวทีด้วย เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่าหน้าเวทีจะจำพระเอกได้ไหมหรือว่าไปแบบไป
โอ้โหใครเขาจำไม่ได้
ดูแล เอามันก็ไม่แน่
อ๋อหมายถึงว่าหน้าเวทีไม่ใช่ออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่ใช่ออนไลน์หมายถึงหน้าเวที
อ๋อนั้นนั้นนั้นหน้าเวทีนั้นคงจำไม่ได้ครับผม
แบบเดินขึ้นไปแล้วแบบไปหยิบน้ำให้เป็นอะไรสมมติอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ไม่ต้องมาแต่ง
รู้สมมุติว่าเดี๋ยวอย่างเงี้ย
จะทำเลยจะพูดทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
จะทำจะพูดทำไม โอ
อธิบาย้ว่าแฟนคลับจะจำได้ไหมแค่นั้น
เดี๋ยวเขาก็ไปลงว่าโอ้โหนางเอกสั่งผมทำอยู่แล้วแต่ทำมากกว่านั้นด้วย
รู้ว่าทำมากกว่านั้นรู้
ให้พูดปะล่ะ
อะไร คอมเมนต์มันขึ้นปะเนี่ย
ลิงก์เหรอ
ท้าแพลวท้าว่ามันจะถึงสองพันไหมถ้าเข้าไลฟ์เนี่ย แพลวท้าเลย
เขาท้าผมว่าจะถึงสองพันไหม อ่ะทุกคน คนละนิดคนละหน่อยอ่ะ
กลุ่มเมื่อคืนนะคะ
กลุ่มเมื่อคืนนะทุกคนกลุ่มเมื่อคืนนะครับ
อาริตะไลฟ์กลุ่มเมื่อคืน
อาริตะไลฟ์เมื่อคืนนะครับ ผมมาแป๊บเดียวแต่ผมมานะเพราะว่าผมคิดว่าไม่น่าทันเพราะจะขึ้นเครื่องแล้วผมก็เลยคิดว่า เฮ้ยไลฟ์ดีกว่าเพราะเดี๋ยวไปถึงนู่นมันก็จะแบบวุ่นวายเดี๋ยวอยู่บนรถอีกอะไรเงี้ยกลุ่มเมื่อคืนทุกคน เอาไว้ถึงสองพันนะคน ตอนนี้มันพันน่าจะเกือบพันเจ็ดละ เอาถึงสองพันทุกคนถึงสองพันได้ชีวิตผมรอดเลย ทุกคน ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับทุกคนในสามพัน กับสี่พันนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับ มาแป๊บแต่มานะ
คอมเมนต์ลิงก์ขึ้นไหม
ลิงก์ทุกคนอย่าลืมเข้าเข้ากลุ่มนะ ลิงก์ไม่ขึ้นนะครับ มันไม่ไม่ขึ้นครับ เม้นเม้นใหม่ทำไม ใครมีลิงก์เมื่อคืนบ้างครับปักหมุดให้ผมหน่อยครับ ไม่ไม่ใช่ส่งมาให้ผมหน่อย ซื้อแล้วได้มาเนี่ยอยากซื้อ ทุกคนทุกคนต้องรีบทุกคนต้องรีบเข้าไปกดให้ผมนะให้ครบสองพัน
สวัสดีค่ะประกันสายการบินไทยแอร์เที่ยวบินที่ เอสแอลแปดสองหกเอสแอล
ทุกคนนึกออกไหม
แปดสองหก ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานตรังขอเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณจันทิมา
ทุกวันนี้นะผมบอกเลยว่า
คุณจันทิมา คุณนาธาน คุณนาธาน คุณการวรา คุณการวรา
ทุกวันนี้ผมบอกเลยว่า
คุณยุทธชัย คุณยุทธชัย คุณกิติพงศ์ คุณกิติพงศ์ผู้โดยสารห้าท่านสุดท้ายกรุณาขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลขสามสิบหนึ่งขอบคุณค่ะ
ทุกการสนับสนุนของทุกคน มันเป็นของคือจุนเจือของบ้านแสงทอง แล้ว ตัวผมเองก็ในทุกๆครั้งที่ผมไลฟ์กับนางเอกอย่างเงี้ยไลฟ์ลิเกอะไรผมก็จะมีส่วนแบ่งกันแบบชัดเจนผมว่า ความรักความเมตตาความสนับสนุนของทุกๆคนอ่ะมันเป็นพลังให้กับเราอย่างน้อยจะดราม่าอะไรก็แล้วแต่นั่นมันคือส่วนนอกส่วนที่ เออมันก็เหมือนเขาช่วยช่วยเราอีกทางอ่ะเขาเราสำคัญกับตรงเขาไม่ว่าจะขยับอะไรมันก็เป็นไปนู่นไปนี่หมดผมเข้าใจแหละถ้าในผมมาอยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางโซเชียลของบ้านแสงทองผมคิดว่าโซเชียลที่ผมขยับได้ทุกวันนี้ก็ตรงบ้านแสงทองผมยืนยันกับกับตัวผม นะครับส่วนงานของผมตอนนี้งานลิเกก็เข้ามาแบบ ทุกคนเข้ามาโอเคมากเลยนะ ผมคิดว่าเข้ามาโอเคมากแล้ว
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารขณะนี้สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่
ลิเกมันไม่ได้อยู่ในกระแส
เอส แอลหกสี่หกเอส
แต่มาขนาดนี้ผมถือว่าโอเคมากแต่ผมก็จะดูว่าตรงกับ
แอล หกสี่หก ซึ่งจะออกเดินทางไปยัง
หมอลำซิ่งไหม
ท่าอากาศยานขอนแก่น
เราต้อง ถ้ามันตรงจริงแล้วอยู่ภาคกลางแล้วถ้าเราขึ้นทางหมอลำซิ่งก่อนอย่างเมื่อคืนนะครับ
อีกสักครู่เราจะเรียนเชิญท่านขึ้นเครื่องณประตูทางออกหมายเลขสามห้าณประตูทางออกหมายเลขสามห้า
ผม อันนั้นพวกเขารับไปตั้งนานแล้ว เราไม่นานมากแล้วก่อนที่จะมาหมอลำซิ่ง
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งไลออนคอมฟอร์ตซีทและไลออนซีทจากนั้นตามด้วยผู้โดยสารสูงอายุผู้โดยสารที่กำลังตามน้องเด็กๆผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษและผู้โดยสารที่ถือบัตรในโซนที่สามตั้งแต่แถวที่
เราเลยต้องวิ่งงานแต่เราก็ไปทัน แต่ตอนนี้เวลารับงานเราจะดูกับหมอลำซิ่งก่อนว่าเอ้ยถ้าอยู่ใน จังหวัดเดียวกันถ้ามันวิ่งได้ก็วิ่งแต่ถ้าวิ่งไม่ได้ก็เอาที่มันรับก่อน
ยี่สิบหก ถึงแถวที่ สามสิบสี่ขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลขสามห้า
นะครับ ทุกเงินทุกบาททุกสตางค์เราก็ได้ไปจุนเจือครอบครัวของเรา
ณประตูทางออกหมายเลข สามห้า
นางเอกก็ได้ดูแลนางเอกก็จะมีการดูแล
และผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านกรุณาฟังประกาศลำดับถัดไป
ม่านแสงทองและดูแลครอบครัวเขาซันดูแลครอบครัวซันแล้วก็
หลังจากที่ทำการลงทะเบียนข้อมูลใบหน้าผ่านระบบ biometric เรียบร้อยแล้ว
เงินเก็บซันเพราะซันเองก็
กรุณาใช้ช่องทางสำหรับผู้ลงทะเบียนใบหน้าในการขึ้นเครื่องค่ะ
ทุกคนมีสิ่งที่อยากได้หมดแต่เราก็จะดูกำลังตัวเองแล้วก็
กรุณาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทางพร้อมกับบัตรที่นั่งต่อเจ้าหน้าที่ณประตูทางออกและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินทางสายการบินขอสงวนสิทธิ์ไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารนำอาหารและเครื่องดื่มผ่านประตูขึ้นเครื่องขอบคุณค่ะ
ทุกๆการสนับสนุนที่เราได้มาก็จากบ้านเอสพีด้วยจาก ทุกๆคนในนี้คือการสนับสนุนนะครับ ผมเป็นคนไม่ค่อยเที่ยวไม่ค่อยอะไรด้วยทุกคน
Good afternoon, passenger of Thailand Air Flight S L
ไม่ค่อยได้ แบบ ไม่ค่อยได้
six four six
ใช้อะไรอะ นอกจากที่ว่าให้
S L six four six
พ่อให้แม่
bound for Khon Kaen
ส่วนหนึ่งเราก็อีกส่วนหนึ่ง
is now ready for boarding. We would like to invite passengers sit on Lion Comfort seat and Lion seat, then followed by ordinary passenger, passenger traveling with small children, passenger requiring special assistance, and passenger seat in row number three, from row number twenty-six to row number thirty-four.
ทุกคนจะขึ้นเครื่องแล้วครับ
twenty-six to row number thirty-four. Please board now at gate number thirty-five, gate number thirty-five. For the remaining passenger, please remain seated until your name announcement.
ทุกคนจะขึ้นเครื่องแล้ว
For passenger who have successfully enrolled biometric facial data, please proceed to biometric range before boarding. Please present your passport and boarding pass to our staff at the boarding gate and to our cabin crew.
ครับ
The airline may not allow passenger to bring food and drink to the boarding gate. Thank you.
อะไร มามามา
สวัสดีค่ะประกาศสายการบินไทยแอร์เที่ยวบินที่ เอส แอล แปดสองหก เอส แอล แปดสองหก
โอเค
ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานตรังขอเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณจันทิมา คุณจันทิมา คุณนาธาน คุณนาธาน
พี่ยอดยอด
คุณการวรา คุณการวรา คุณกิติพงศ์ คุณกิติพงศ์และคุณวิรชัยผู้โดยสารค่ะท่านสุดท้ายกรุณาขึ้นเครื่องโดยด่วนนะประตูทางออกหมายเลขสามสิบหนึ่งขอบคุณค่ะ
ทุกคนครับเราเกือบขึ้นเครื่องไม่ทันครับผม ขอโทษทุกคนนะครับ เกือบไม่ทันอะ ทุกคนเกือบไม่ทัน โอ้โห คุณนางเอก ทุกคนเกือบไม่ทัน เดินมาเกือบไม่ทันแล้ว ใจแวบเลย ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเครื่องแล้วนะครับเราต้องลงแล้วล่ะใครที่ยังไม่ซื้อนะครับผมปักลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
ไม่ได้แป๊บนึง
ฮะไม่บอกทุกคนว่าลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วยังไม่ได้ฉี่เชอเลย
ไปฉี่ดิ
ฉี่ที่ไหน
ฉี่ในเครื่อง
โอ้ไม่เคย
แต่โอ้ย
ถ้าเป็นเครื่องต่างประเทศอะเคย
มันเหมือนกัน
พี่ฮอปไปฉี่ปะ
ไม่เป็นไรมา ไปฉี่มาแล้ว
ไปฉี่ที่ไหนอะเอาข้างในแล้ว
ขึ้นเครื่องไง
ขึ้นเครื่องไง
สี่
เกือบไม่ทันทุกคนจะให้แวบเลย
เออนั่งแถวเดียวกันอยู่
เธอนั่งไหนเธอนั่งไหน
ลุกง่ายไง C A อันนี้ C B
ริมหน้าต่างเหรอ
แล้วก็ใช่ เขาก็คือยางเหลี่ยมอยู่เขาเอิญเขาขึ้นไว้เถอะ
อารมณ์เออเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย กินอร่อยนู่นนี่นั่งชิวโอ้โหอีกนิดเดียวอีกเดียวคือตกแล้ว ขอบคุณกำลังใจนะผมไม่เป็นไรครับทุกคนครับผมชิลมากผมสบายมากครับทุกคนครับเป็นความสุขของผมครับทุกคนครับผมขอลงก่อนนะครับไม่มีใครเลยครับน่าจะรอเราสามคนแล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามานะครับ ทุกคนครับอย่าลืมนะครับฝากกดลิงก์ให้ผมด้วยนะครับด้านล่าง นางเอกเขาท้าผมว่าจะครบสองพันไหม พี่ๆฝากดูแลด้วยนะครับโอเคครับเชิญครับ